ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีธนูทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามารับฟังคลิปของเราใน วันนี้ คลิปของเราในวันนี้ก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชค ในช่วงนี้ก็มีข่าวดีหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาให้ชาวราศีธนูนั้นได้รับรู้กันว่า ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีชาวราศีธนูทุกท่าน จะมีกำลังใจที่ดีในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรจะเป็นผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้น จะมีดวงที่ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนู จะอยู่ในช่วงที่โดดเด่นมาก พอพ้น เดือนกรกฎาเข้าสู่เดือนสิงหาคมนั้น ชาวราศีธนูจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่เลวร้าย ที่เคยมีในช่วงนั้นก็จะกลับมาดีตลอดไป คนที่เคยเกลียดหรือเคยจองเวรจองกรรมกันในช่วงก่อนนั้นก็จะค่อยๆหายไป เหตุนี้ก็เพราะว่าภายในช่วงของ เดือน สิงหาคมนั้นจะมีดวงดาวมีการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในแต่ละราศีจึงทำให้ชาวราศีธนูนั่นมีพลังที่แข็งแกร่ง จะเป็นคนที่มีศักดิ์มีศรีอีกต่างหากเป็นคนที่มีบารมีมากมาย ในช่วงนั้น ดวงชะตาของท่านจะนำพาให้ท่านนั้นได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากในช่วงนี้พูดถึงในเรื่องของโชคลาภช่วงของเดือนสิงหาคมนั้น ท่านจะมีโชคมีลาภก้อนโตอีกต่างหากเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเคยบอกขายที่ขายทางหรือท่านเคยบอกขายของสิ่งใหญ่ๆอะไรในช่วงก่อนนั้น ท่านเคยคิดว่าท่านจะขายไม่ได้ แต่มาในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะกลับกลายมาเป็นว่าท่านจะขายดิบขายดีอีกต่างหากในช่วงนี้ ก็ถือว่าชาวราศีธนูจะมีดวงที่ดี จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จขายที่ขายทาง ก็ท่านก็อาจจะขายได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านมาแรงในเรื่องของการงานช่วงนี้อีกเช่นเดียวกัน ท่านที่นึกคิดอยากจะเปลี่ยนงานที่ท่านทำอยู่มานานแล้วอยากจะหางานใหม่ๆทำบ้าง ในช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีของท่าน ท่านเคยไปติดต่ออะไรกับใครเขาไว้หรือว่าท่านเคยไปติดต่องานอะไรในช่วงก่อนนั้น ท่านอยากจะ เปิดกิจการหรือว่าท่านจะทำงานส่วนตัวก็จะเป็นโอกาสดีทั้งนั้นท่านไปติดต่องานกับใครก็จะเป็นผลสำเร็จอีกเช่นเดียวกันงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่าจะเป็นงานใหญ่ จะมีความสำเร็จอย่างสูง ท่านที่เคยชอบค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีถ้าหากว่าท่าน จะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบลงเลยท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดชาวราศีธนูในช่วงของเดือนสิงหาคมนั้นก็ถือว่าดาวพระศุกร์ที่ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นก็จะทำให้ ชาวราศีธนูนั้นพบเจอกับสิ่งที่ดีๆอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการดำรงชีวิตในช่วงนั้น ท่านก็จะออกสังคมบ่อยครั้งในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องไป พบปะเจอกับผู้คนอีกมากมาย บางครั้งในเรื่องของการงานนี่แหละที่เราจะต้องไปพบเจอกับคนภายในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้นท่านทำงานได้คล่องตัวไม่ว่าจะเอ่ยปากอะไรกับใครในช่วงนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น รวมไปถึงในเรื่องของการเซ็นเอกสาร ถ้าหากว่าท่านจะทำการเซ็นเอกสารในเรื่องการรับรองหรือว่าการซื้อของสิ่งต่างๆในช่วงนี้ก็จะทำได้ จะเป็นผลสำเร็จอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการบางท่านนั้นก็จะต้องมีการ ที่เรียกว่าโยกย้ายหรือว่ามีการสับเปลี่ยน ตำแหน่งกันได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าตัวของท่านนั้นอาจจะเป็นที่โชคดีอีกต่างหากมีการสับเปลี่ยนสับงานกันท่านอาจจะได้งานที่ดีมีประโยชน์อีกมากมายจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นพบกับความสนุกสนานและพบกับความ สำราญเบิกบานอีกต่างหากท่านใด ที่ทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทท่านก็จะมีคนนิยมยกย่อง บางท่านบางรายอาจจะได้เป็นผู้นำและอาจจะได้เป็นผู้ที่มีความรู้มีคนสรรเสริญยกย่องท่านให้ได้เป็นผู้นำอีกต่างหาก การเป็นผู้นำนั้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านได้เป็นท่านก็จะต้องใจเย็นๆเข้าไว้ ถ้าเราทำใจร้อน ก็จะไม่เป็นผลดีกับตัวเราในช่วงนี้ ต้องทำใจเย็นๆทุกระยะไม่ว่าท่านจะได้งานดิบงานดีอะไรหรือว่ามีลูกน้องท่านก็ต้องคอย สั่งสอนหรือว่าคอยพูดจาดีๆต้องทำใจเย็นๆเข้าไว้ การเงินในระยะนี้ก็จะมีการใช้จ่ายอยู่อย่างมาก อาจจะมีของที่เราเคยใช้นั้นชำรุดผุพัง ล้วนแต่เป็นของที่ต้องใช้ ก็ต้องมีการซื้อใหม่หรือเปลี่ยนใหม่ จึงทำให้ในช่วงนี้เราต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ในด้านของรายรับก็มีอยู่เรื่อยๆจากที่เราได้เคยลงทุนอะไรกับใครเข้าไว้ ในช่วงก่อนนั้น การลงทุนในช่วงก่อนนั้นก็จะมีการ ที่เรียกว่าเงินหมุนเข้ามาหาตัวเราอีกในช่วงนี้เกี่ยวกับการค้าขายเช่นเดียวกัน ท่านก็จะมีเงินหมุนเวียน เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดี มีใช้มีสอยไม่ขาดมือช่วงนี้ ในช่วงนี้ท่านอาจจะได้อะไร ก็หรือว่าท่านนึกอยากจะได้อะไรก็จะได้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นคล่องตัวดีในด้านของความรักอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านใด มีคู่อยู่แล้วบางคู่ก็จะมีการระแวงกันอาจจะมีการคอยจับผิดกันอยู่ จะพูดจะจาอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังบางครั้งจะมีการที่เรียกว่าเข้าใจผิดกันก็ได้ บางคู่นั้นก็ดี มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน จะทำอะไรก็ให้ความสนับสนุนซึ่งกันและกัน บางทีบางครั้งผัวก็พูดเพราะเมียก็พูดหวานแบบนี้ก็อยู่กันได้นานตลอดไป สำหรับท่านที่ ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ท่านจะพบเจอเนื้อคู่ แต่ยังไม่อาจจะคบกันเป็นแฟนไปได้เพราะว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องคบกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนแต่ต่อไปก็ไม่อาจบางทีบางครั้งก็อาจจะเป็นแฟนกันก็ได้หรืออาจจะเป็นคู่ครองกันต่อไปก็ได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านดูใจกันไปก่อน ต่อไปภายหลังนั่นก็อาจจะได้เป็นคู่ครองกันก็ได้ก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนู นั้นต้องมีสิ่งที่ต้อง ระวังกันอยู่บ้างในช่วงนี้ชาวราศีธนูสิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือในด้านของการงานถ้าท่านทำงาน ที่เรียกว่าส่วนตัวก็จะมีการที่เรียกว่า ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้อยู่เสมอในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั้นอาจจะมีการ ที่เรียกว่าเข้าใจผิดกันหรือว่ามีการชิงดีชิงเด่นกันได้ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านใดมีลูกน้อง หรือว่ามี คนใช้อยู่ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องปวดหัวนิดหน่อยบางคนก็ มาไม่ทันบ้างบางคนก็มาสาย บางคนก็ไม่มาก็มีการทำงานจึงทำให้งานของเรานั้นเกิดการล่าช้าลงไปได้บางท่านทำงานส่วนรวม ก็จะเป็นงานสมมุติว่างานบริษัทหรือตามโรงงานนั้นก็ จะมีการชิงดีชิงเด่นกัน ก็ถือว่าท่านระวังอาจจะมีคนมาคอยจ้องจับผิดกันอีกก็มีจึงทำให้บางท่านนั้นอยากจะเปลี่ยนงานเบื่องานอยากจะไปหางานใหม่ก็มีก็ถือว่าในเรื่องของการงานในช่วงนี้การทำงานอาจจะมีการสะดุดอยู่บ้าง ในเรื่องของการงานของชาวราศีธนู สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเงิน คุณจะมีใช้จ่ายอะไรก็ มีอยู่แต่ก็จะมีจ่ายอยู่มาก บางทีบางครั้งนั้นรายจ่ายท่านอาจจะมากกว่ารายรับก็เป็นไปได้ในช่วงนี้แต่ให้ท่านระวังให้ดีอาจจะมีคนใกล้ชิดหรือคนใกล้ตัวนั้นอาจจะมารบกวนท่านอีกในเรื่องของการเงินการทองบางท่านนั้นก็อยากจะไปขอยืมเอาไปลงทุนทำโน่นทำนี่บ้าง ก็ขอให้ท่านทำใจให้ดีๆจะเป็นเรื่องที่ดีบางทีบางครั้งนั้นเรื่องบางเรื่อง ก็จะทำให้ท่านนั้นต้องปวดหัว ชาวราศีธนูสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของทรัพย์สิน หรือว่าเงินทองในช่วงนี้ อาจจะมีการสูญหายได้ก็ขอให้ท่านระวังเข้าไว้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของความรักให้ท่านระวัง อย่าใจร้อนจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆไว้ การเจรจาหารือ ก็จะต้องระวังให้ดีหรือจะมีการต่อรองอะไร ถ้าหากว่าเราใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะตกลงกันไม่ได้ เราจะต้องทำใจเย็นๆและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น สำหรับชาวราศีธนูในช่วงของ เดือนสิงหาคมนี้ซึ่งดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีธนูในด้านของการงานดี จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูจะทำให้ท่านนั้น ได้ทำงานอย่างเจริญรุ่งเรืองท่านใดทำงานรับเหมา ก็จะมีงานเข้ามาหาตัวท่าน อยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานเล็กงานใหญ่บางท่านนั้นก็มีงานจนล้นมือถึงกับจะต้องจ้างคนงานเข้ามาเพิ่มเติมอีกหลายคนการเงินของชาวราศีธนูในช่วงนี้พูดได้เลยว่าเหลือใช้ เหลือเก็บบางคนก็ต้องพึ่งพา บารมีของท่านก็มีบางคนภายนอกก็เข้ามาขอความช่วยเหลือสำหรับในด้านของความรักท่านอาจจะเจอคนที่แสนงอน คอยเอาแต่ใจตัวเองก็ขอให้ท่านนั้นระวังให้ดีบางทีบางครั้งจะทำให้เรานั้น ต้องมีความหงุดหงิดได้ในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ ก็ถือว่าโชคลาภของชาวราศีธนูก็มีอยู่บ้าง ท่านใดจะลองเสี่ยงโชคดูก็ได้อาจจะมีโชคมีลาภได้จับเงินก้อนก็เป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ชาวราศีธนูภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่าน จะมีโชคดีกันก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องทรัพย์สินให้ท่านระวังกันไว้บ้างเราได้รับเงินทองเราก็จะต้องระวังเขาไว้อาจจะมีการสูญหายได้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามา รับฟังคลิปของเราจนจบก็ขอให้ชาวราศีธนูที่ฟังกันแล้วจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา ก็ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ครับสวัสดี